ครับ สวัสดีครับผมเกษตรแปะนะครับ วันนี้ผม หลังจากตัดหญ้ามาให้งัวแล้วเนาะครับ ก็มาเบิ่งงัวกินหญ้านะครับ งัวก็มีอยู่หลายโตอยู่นะครับ ตัดหญ้ามาใหม่ๆเขียวๆนะครับ กินทั้งกินทั้งเสอะนะครับ <laughs> เป็นนะเป็นหิวแห้งนะครับ งัวก็มีตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ ส่วนมากจะมีตัว แม่กับลูกนะครับ ตัวนี้คืออีดำทมิฬนะครับ เพิ่นพาลูกกินหญ้านะครับ เบิ่งความน่ารักของงัวกินหญ้านะครับ เพิ่นนะ เพิ่นหิวครับ สีแดงงามนะครับ มีแต่ตัวเถิกครับ มันก็เป็นวิถีชีวิตของ บ้านนอกเฮาเนาะครับ จากการ ตัดหญ้าปลูกหญ้านะครับ ถ้าจะคิดจะเลี้ยงงัวนะครับ เพราะว่าคุมื้อนี้หาหญ้ายากเนาะครับ ก็ต้องปลูกเอาเนาะครับ ปลูกแล้วเราก็ตัดมาให้งัวกินนะครับ งัวกินหญ้าแล้วมันก็เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นขี้ ขี้มันก็เป็นปุ๋ยนะครับ มาใส่ไร่ใส่นา ครับ อีขาว ขาวสวยงามครับ ขี้อยู่คอกนี่ก็หลายเติบเนาะครับ ขี้งัว ความสูงมันนะครับ จากพื้น มันก็เป็นต้นทุนทางการเกษตรอีก ประเภทหนึ่งนะครับ คือมูล ขี้งัวนะครับ ถ้าขาดขี้งัวแล้วข้าวเราก็บ่ค่อยจะงามเนาะครับ ต้องใส่ขี้งัวนำ ขี้ไก่พร้อม เบิ่งนะครับ มาเบิ่งภาพ ชัดๆอีกเด้อ ครับ ก็เป็นเหี่ยวครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ ภาพอาจจะบ่ชัดปานใดเนาะครับ มันหัวค่ำ เลี้ยงงัวก็ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าก็เอาขี้งัวแหละครับไปใส่ เพื่อให้เกิด การได้ตัดหญ้าเร็วเนาะครับ ความงามเราก็ได้ตัดเร็ว ปุ๋ยยูเรียใส่น้ำเนาะครับ เพิ่นหิวนะครับ ภาพอาจจะมืดจักหน่อยนะครับ เพราะว่าในคอกมันบ่มีไฟนะครับ มาเบิ่งนางใหม่เพิ่นครับ นางใหม่เพิ่นกินหญ้านะ เพิ่นมักเซอะขนาดเลยนะครับ เป็นวิถีชีวิต บ้านนอกเฮาเนาะครับ ตรงนี้ก็เป็นคอกไก่นะครับ คอกไก่ก็เลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ก็ไว้กินนำนะครับ หลังจากตัดหญ้าแล้วก็เอาหญ้ามาให้งัวก็ถ่ายรูป วิดีโอให้ ผู้ที่สนใจนะครับ จะเลี้ยงงัวแล้วก็ต้องปลูกหญ้าเนาะครับ ภาพอาจจะสั่นแน่นะครับ เพราะว่า ใช้มือจับ โทรศัพท์นะครับบ่มีไม้กันสั่นนะครับ เบิ่งภาพเลยครับ มาเบิ่งทางท้ายงัวครับอันนี้ ตัวใดอิ่มบ่อิ่มนะครับ โอ้ โอ้หลายตัวอยู่นะครับ ตัวนี้แม่กับลูกนะครับ กินหญ้า